เพื่อน มึงว่ากูกับอีนั่นไผสวย ก็ต้องมึงอยู่แล้วเพื่อน ผู้ใดสิมาสวยสู้เพื่อนรักกูได้จักคนเดี๋ยวนี้ มึงน่ะคือยืนหนึ่ง คือที่หนึ่งเลย แต่มันหุ่นดีกว่ากูเด้ หุ่นดีหามันหยัง จ่อยกะจ่อย กูว่ามันคนขาดสารอาหาร ว่ามันโปลิโอ ขานี่จ่อยแหงคือจั่งไม้ตะเกียบนี่
สงกรานต์ก็จั่งแม่นมีหน่อยมื้อคัก ยามม่วนคือบ่ให้ข่อยม่วนคักๆ แหน่ คือบ่จัดให้เล่นจัก 10 มื้อแหน่สงกรานต์ ข่อยกำลังได้เกิดกำลังเด่น ข่อยก็กำลังมีผู้มามักมาจีบข่อย แล้วว่าแล้วล่ะสงกรานต์
ผู้ชายเชื่อใจบ่ได้ดอก ขนาดบอกกอดมันยังถอดหมดเลย
สิมานั่งหน้าอมทุกข์เฮ็ดหยัง เกิดมาเป็นคนก็ยากแล้ว เอาไปหามีความสุขคือเขาน่ะเป็นหยัง นั่งเต็งแตดเจ้าของอยู่ สิมีความสุขจักเทื่อบ่ สุขโลด สุขคักๆ สุขคือบักม่วงหล่นต้นนั่น
ชายคนหนึ่งเขาเปิดให้ชมสวนสัตว์ โดยการขายบัตรในราคา 500 บาท แต่ก็ไม่มีคนเข้าชมสวนสัตว์ของเขา เขาก็เลยลดราคามาอยู่ที่บัตรละ 300 บาท ก็ไม่มีคนเข้าชมสวนสัตว์ เขาก็เลยดั้มราคาสุดๆ ขายบัตรในราคา 100 บาท สุดท้ายก็ไม่มีคนเข้าชมสวนสัตว์ของเขา เขาก็เลยเปิดให้ชมฟรี ผู้คนก็หลั่งไหลเข้าไปชมสวนสัตว์ของเขา หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆ ปล่อยสิงโตเข้าไป แล้วก็ปิดประตูสวนสัตว์ ขายบัตรเพื่อที่จะออกจากสวนสัตว์ในราคา 1,000 บาท ผู้คนหลั่งไหลซื้อบัตรของเขา มึงจังบ่บักสังขายเขา
เจ็บกว่าการอยู่ลำพัง คือการบ่มีตังค์อยู่ในบัญชี ห่าตำแตดมึงเอ้ย
คนรวยเนี่ยเขากินกันทีละนิด เวลาพี่เป็นคนรวยแล้วพี่ไปนั่งห้องอาหารเนี่ยนะ พี่จะตักคำใหญ่ไม่ได้ พี่ก็ต้องตักคำนิดๆ ใช่ไหม ตักคำนิดๆ แล้วก็เช็ดปาก พอตักไปสักสองคำ พี่เช็ดปากแล้วพี่ก็บอกว่าอิ่มแล้ว
เจ้าว่าข้อยงามบ่
โอ้ย เว้ามาโลด
โอ้ย เนาะ
เว้าความจริงมาโลด
เจ้านั่นบ่ เปรียบเสมือนลงมาจากท้องฟ้า
ว่าแม่นดาวกับดวงจันทร์ติ
บ่ เปรียบเสมือนอุกกาบาต
คนกดไลค์ 3 คนด่า 20 อย่าไปสนใจเลยอะ อย่าไปตั้ง private ด้วยอะ ให้ทุกคนเข้ามาเยอะๆ เลยอะ ใครด่าก็บล็อก
รำคาญพวกที่ทักมาคุยเรื่องเงิน เราจะปฏิเสธคนพวกนี้ยังไงดี
ก็บอกมันไปว่าไม่มีเงินให้ยืม
มันไม่ได้โทรมายืม มันโทรมาทวง